และในช่วงบ่ายผู้บัญชาการทหารบกเดินทางไปตรวจเยี่ยมกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ณฐานปฏิบัติการชนแดนจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่ สองหกศูนย์หนึ่ง โดยรับฟังบรรยายถึงเหตุการณ์การปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่ทหารกับผู้ที่ลักลอบตัดไม้ทำลายป่าตรงบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาในห้วงที่ผ่านมา โดยย้ำเรื่องของการลาดตระเวนและการวางกำลังเพื่อป้องกันขบวนการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าในครั้งต่อๆไปด้วย จากนั้นเดินทางไปยังจุดผ่านแดนถาวรช่องสงำสอบถามถึงมาตรการคัดกรองบุคคลเข้าออกในพื้นที่ตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า และเดินทางไปตรวจเยี่ยมหน่วยในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาในจังหวัดศรีสะเกษโดยเริ่มจากฐานปฏิบัติการฟ้าลั่นแล้วจึงเดินทางต่อไปยังกองร้อยทหารพรานที่ สองสามศูนย์เจ็ด และกองร้อยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ สองศูนย์สอง ซึ่งทั้งสามจุดผู้บัญชาการทหารบกได้มอบสิ่งของบำรุงขวัญเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ ให้แก่กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเป็นขวัญกำลังใจและขอบคุณในการปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนที่มีความยากลำบากในการปฏิบัติภารกิจในหลายต่อหลายครั้งครับ